ก่อนอื่นต้องกล่าวว่า Samsung เป็นนายการไม่ใช่เพียงแต่ในเกาหลีแต่ยังมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือทั่วโลกอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงแผนเปิดตัวของ Galaxy S ยี่สิบหก Series จากเดือนมกราคมไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เป็นการแสดงถึงการตัดสินใจที่หนักแน่นอน ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมซัมซุงต้องเปลี่ยนแผนและเปิดตัวรุ่นใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเป็นเวลาที่เร็วกว่าปกติของซัมซุงอยู่เสมอ ตามรายงานจากเว็บไซต์ เอ็ม ที Samsung จะเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Series ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นเมืองที่ถูกยกให้เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี AI ที่น่าสนใจอย่างมากในตอนนี้การเปลี่ยนแผนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสร้างความสงสัยให้กับผู้รักโทรศัพท์มือถือทั่วโลกว่าซัมซุงจะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือซัมซุงได้ตัดสินใจไม่เปิดตัวรุ่น Edge ของ Galaxy S ยี่สิบหก Series ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากการเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Edge ที่ไม่ได้รับความสนใจตามที่คาดหวัง ซึ่งทำให้ Galaxy S ยี่สิบหก Series จะมีรุ่นเพียง สาม รุ่นเท่านั้นคือ Galaxy S ยี่สิบหก Galaxy S ยี่สิบหก และ Galaxy S ยี่สิบหก Ultra และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิด ซึ่งคือชิปเซ็ตของ Galaxy S ยี่สิบหก Series Samsung น่าจะต้องการใช้ชิป Exynos สองพันหกร้อย ที่ผลิตขึ้นมาเอง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมขนาด สอง นาโนเมตร ซึ่งน่าจะใช้กับทุกรุ่นใน Galaxy S ยี่สิบหก Series แต่สำหรับตลาดใหญ่ๆ เช่นสหรัฐอเมริกา จีนและญี่ปุ่น จะใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า for Galaxy นี่คือเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรติดตามอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในการเปิดตัวของ Samsung และน่าจะมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถืออย่างมาก คุณคิดยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณคิดว่า Samsung จะมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Series ในเดือนกุมภาพันธ์นี้